นอกจากสีงามแล้วยังใจดีอีกลานางเอาอย่างมาให้เลยลุงกินนี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ลานางเอาแกงหน่อไม้ไม่กินนี่
ไอแกง
มีแม่
อีแม่แกง
อีแม่แกง
บ่โอ้อีแม่เป็นแกงนี่ครับไอ้เก้า
แม่แกง แล้วอันลูกที่เฮ็ดเป็นอยู่บ่แกงหน่อไม้
ไอ้เก้าอะไรอย่าเรื่องวันนี่เนี่ย
เฮ็ดเป็น โอ้เฮ็ดเป็น แต่ว่าอันนี้มื้อนี้แม่ตื่นมาเฮ็ดก่อน
อืมแกงหน่อไม้คือแกงหน่อไม้เพิ่นนี่สิเป็นแบบบ่มีอย่างหลายนะครับ แบบธรรมชาติเลย
แกงแบบ
หน่อไม้อย่างเขาห้องนี่
บ้านๆ
หน่อไม้หน่อไม้ซอแล้วกัน
หน่อไม้ซอดบ่
ไม่จะแสน
กระแตนหน่อไม้หยัง
หน่อไม้อย่างก็เราไม่รู้
เมื่อ
อาทั่วเข่าก็ตักมาให้หลายเลย
หน่อไม้อย่าง หน่อไม้ซอ
เข่าก็ให้บักหลายเลยครับมาไอ้ก้าวลองกินให้เบิ่งกันดู
อันเดี๋ยวแป๊บนึง เจ้าเจ้ากินเบิ่งก่อนนะ
เฮ้ยเข่ากันฮ้อนเลยนี่เข่ากันฮ้อนกับแกงหน่อไม้เราก็ซื้อปลากระป๋องมาใส่ยักป๋องหนึ่งกันเลย
ฮะ
ได้กินข้าวเที่ยงไว้เลยนี่
แกงหน่อไม้ก็ได้ปลาเจ้าจะกินปลากระป๋องบ่เอาล่ะ
เออ ซื้อปลากระป๋องอีกกระป๋องหนึ่ง
อืม
แกะปลากระป๋องมีบ่
นี่
เออ ซื้อปลากระป๋องป๋องหนึ่ง
เดี๋ยวสิกินแกงหน่อ
แกะใส่จานหนึ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวสิกินแต่แกงหน่อไม้ทางนี้
เออเนาะไปกินข้าวน้ำลายนางน่ารักผู้บอกมาอาจารย์มาเข้ามากินซะ
คือ
ไปเอามาไหม
ไม่ยาก
ฮะ
ไม่ยาก
น้องมายาก โอ้บางที
เป็นหยังคือบ่ยากอิ่มแล้วบ่
เฮ็ดแกงหน่อไม้มาให้กินเฉยพี่น้อง
โอ้บ่เงี้ยเออบุญมันยังยังสาวอยู่เนาะใส่ใส่เนื้อนำได้นี่
อืม
นี่
แกงหน่อไม้นี่พี่น้อง
ใส่ผักเน่านำ
ร้อนก็ใส่
ดอน ผู้ช่วยครับนี่วันนี้มีผู้ช่วยได้เพิ่นมีลูกน้องได้
อืม
เออว่าลูกน้องวะเนี่ย
หนูไม่รู้เราเอามาขายเครื่องนั้นแล้วเอาโทรศัพท์มัน
ฮะ
เอาโทรศัพท์ให้มันหลินแล้วมันมาขายเครื่องนั้น
โอ้มาเล่นโทรศัพท์อยู่นี่
อ๋อ
มีอินเทอร์เน็ตบ่อยู่นี่ฮะบ่อยู่นี่มีอินเทอร์เน็ตบ่
อืม
อยู่นี่เพื่อนเจ้านี่ไหนมี Wi-Fi บ่
มีหยัง Wi-Fi บ่
บ่มีมีแต่เติมเอา
นี่จะเติมเอา
โอ้เติมเอา ก็เลยมาขายเครื่องใส่เจ้าเลย
อืม
นางเอกก็จะเป็นไงผมหันแต่ทางทางให้ได้เลยเออโอ้ยเหนื่อยน้ำเยอะพี่น้องเลยเอามามาเดี๋ยวลองชิมแกงมาใหม่เบิ่งเป็นจังไดกินเป็นหมดละครับลุงปีเตอร์ก็ได้
เป็นของอร่อยแซ่บ
นี่ครับพี่น้องหัวไม้
โอ้ข้าวติดซ้อนบัดนี้ออกในไหนนอกบัดนี้ ตักในไหนนอกหน่อไม้
ชิมมันเลยพี่น้องเลย
มาขนาดเลยสดน้ำหน่อไม้เนี่ย
เข้ากับติดขนาดขนาดเลยอืมพี่น้อง
เอามีหยัง <laughs> มีหยัง
เหมือนเขาคิดเขาคิด
บอยบ่เป็นหยัง อืมแซ่บแกงหน่อไม้ ข้าวหอนๆ